หยิบอยู่เนี่ยสักอันในนี้แหละ
ไม่ได้หยิบเลย
<laughs>
ครับของนานี้เลือกสีม่วงเมื่อกี้ ตัวนี้ครับ
ทำไมเราถึงเลือกดีไซน์เป็นแบบนี้
คือจริงๆอ่ะผมว่าดีดีไซน์ดีไซน์นี้มันก็พกสะดวกง่ายแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวคือชอบสีครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเล่นสีครับมันเท่ดีอ่ะพี่มันแบบว่าดูดิ
เจอแสงแล้วมันเป็นแบบว่า
ใช่ผมว่า
กากเพชร
แค่เดินเดินไปแล้วคนต้องมองขวดแก้วน้ำเป็นอันดับแรกอะไรเงี้ย
มองก่อนหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบมองหน้าปุ๊บก็เฮ้ยอะไรมันเข้าตาวิ่งอย่างเงี้ยครับใช่
เผื่อหน้าไม่ตรงปกก็ยังมีขวดน้ำที่ตรงปก
ใช่ยังมียังมีขวดน้ำที่ดูดี
ครับ
ใช่ครับ
แล้วของสกายเลือกดีไซน์เป็นแบบนี้
อ่ะสกายอันไหนครับ
ของผมเหรอครับ
สีฟ้าใช่ไหม
จริงๆ
เอาจริงๆเราอยากได้สีไหน อยากได้
เอาที่ตัวเองอยากเลือกใช่ไหม
ไออาที่ตัวเอง
เออถ้าตัวเองอยากเลือกจริงๆก็คงสีดำครับ
นั่นแหละผมเลือกไว้ให้แล้วอันนั้นแหละ
อาจจะเป็นตัวนู้น
วันนี้
ใช่
อ่ะ
ทำไมเราชอบดีไซน์แบบนี้
ผมว่ามันดีตรงที่แบบว่าเราสามารถถอดหลอดออกมาทำความสะอาดได้แล้วก็มีหูหิ้ว
อือหือ
ก็สามารถแบบว่า พกได้อะเวลาแบบ เผื่ออนาคตตกงานไม่มีงานต้องไปทำงานในออฟฟิศ
ครับ
ก็จะได้ถือขวดนี้กินน้ำได้
ครับ
ครับย้อมใจ
อืม
แล้วก็ในส่วนของที่แบบอ่ะอยากฝากแฟนๆไหมว่าแบบการเลือกแบบแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละไลฟ์สไตล์ของทุกคนเนี่ยฝากถึงแฟนๆหน่อยละกัน
ผมว่าจริงๆเรื่องคุณภาพไม่น่าเป็นห่วงอาจจะแบบแบบว่าเลือกแค่ดีไซน์อาจจะ มาลองเลือกของจริงเนาะ
ครับ
ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงแล้วก็เลือกดีไซน์ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์เราครับ
ครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือตัวเราเองนี่แหละครับ <laughs>
น่าเป็นห่วงจริงด้วย
อ่าเป็นยังไงบ้างคะนานี้ที่ไป ดูหนังที่สกายพากย์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับเพราะว่าอยากอยากจริงๆอยากให้ทุกคนแบบได้ลองไปดูจริงๆด้วยตัวหนังของตัวหนังเองก็สนุกอยู่แล้วแบบสนุกจริงๆครับอยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ลองไปดูแบบผลงานของเพื่อนผมแบบที่เขาได้พากย์เสียงเป็นสติทอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ก็
เดวิด
โอ้ยขอโทษครับเป็นเดวิดครับก็ถือว่าเป็นอีกอีกอีกหนึ่งความสามารถสกายแล้วกันที่แบบผมได้ยินครั้งแรกก็เฮ้ย แบบไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงสกายอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งทำออกมาได้ดีเลยแบบอยากอยากให้ทุกคนแบบลองลองไปดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ได้สนุกไปกับตัวตัวของเรื่องแน่นอนครับ
แล้ว แล้วเราสกายเห็น reaction ของแบบทุกคนที่ไปดูแบบวันนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆหรือว่าแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่เห็นเลยอ่ะตั้งใจดูอยู่อ่ะ แต่ก็เห็นข้างๆก็แบบว่า สนุกอ่ะก็ ด้วยความภาพยนตร์ตัว Stitch มันแบบว่าค่อนข้าง น่ารักแล้วก็แสบซนอยู่แล้วแล้วภาคนี้แบบว่าพอมาเป็น live action ได้เห็นตัวจริงก็ยิ่งเห็นแบบว่าความป่วนแล้วก็ความแบบ fluffy ความขนฟูปุกปุยน่ารัก
แล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบแบบได้ดูแบบเต็มเรื่องเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับครั้งแรกครับเพราะว่าตอนไปภาคก็จะได้ดูแค่ตอนที่เราเราต้องพากย์
อืม
ครับ
แล้วนานี้ล่ะคะถ้ามีโอกาสอยากลองบ้างไหม
โอ้ถ้าอนาคตมีโอกาสก็อยากลองครับแต่ว่าก็รอโอกาสนั้นมาถึงแล้วกันอะไรเงี้ยช่วงนี้เราก็แบบพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆไปก่อนอะไรครับอืม
แล้ววันนั้นมีของขวัญให้ด้วย
ของขวัญ นานานี้มีของขวัญให้สกาย
อ๋อใช่ครับก็เป็นเป็นของขวัญที่เราก็อยากมอบให้เพื่อนที่ในฐานะที่เพื่อนก็เรียกว่า เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง step ของสกายแล้วกันที่เขาได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออแบบเราก็อยากแสดงความยินดีกับเพื่อนเพราะถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาได้ร่วมกับดิสนีย์เลยถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีครับก็เลยอยากแสดงความยินดีให้เพื่อน
แล้วสกายชอบไหมคะสถานการณ์แบบการพากย์ครั้งนี้เราว่าแบบรู้สึกแบบว่าอยากจะทำต่อไปเรื่องอื่นเพิ่มขึ้นไหม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับแต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบว่าเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยมั่นมั่นใจใช่แบบเวลาเห็น เสียงตัวเองหรือผลงานตัวเองจะแบบว่าเออเขินเออเขินตัวเองอย่างเงี้ยครับก็ เดี๋ยวรอ feedback รอคอมเมนต์จากแฟนๆที่ได้ไปดูดีกว่าครับ
ถือว่ายากไหมถือว่ายากไหมกับตัวละครนี้ที่เราได้ได้ได้
เอ่อผมว่าอาจจะยากในเรื่องของเอ่อ process ในการทำงานมากกว่าเพราะว่า ทางดิสนีย์เขาก็ค่อนข้างแบบประณีตแล้วก็ พิถีพิถันในการพากย์อะครับ
อืม มีคนมีคนกระซิบมาบอกว่า ที่โดนแซวว่าแบบถ้าเป็นเดวิด เพราะเป็น boyfriend ของนานีแน่
อ๋อในเรื่องชื่อนานี่คนละคนกันใช่
อ๋อ ขนาดนี้ใช่ไหม
นานี่
อ่าโอเค
แบบ
อ๋อแล้วก็ที่ที่ที่สัมภาษณ์ไปวันก่อนที่บอกว่า อ่า ไปดู แอล แอล มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอยากถามสกายว่าแบบเผื่อแบบถ้ามีโอกาสอยากขึ้น Impact ไหมถ้ามีโอกาสในเรื่องของการทำแบบแฟนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอือหือถ้าเป็นอันนี้แบบ
แต่ตรงนี้อ่ะอยากขึ้น
อยากขึ้นไหม
นานานนี้อยากขึ้นแท็กไหม
โอ้โฮถ้าเป็นตัวหนานี้เองด้วยส่วนตัวเราไม่เคยเราไม่เคยมีโอกาสได้เล่นที่ Impact อยู่แล้วครับเราไม่เคยแบบมีโปรเจกต์ที่ Impact อะไรเงี้ยก็ถ้าอนาคตถามว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันไหมเราก็อยากอยากจะขึ้นอยากจะทำอะไรเงี้ยแต่ก็รอให้มันถึงโอกาสนั้นหรือว่ารอให้ที่เราพร้อมถ้าเราพร้อมจริงๆเราก็ยินดีที่จะเต็มที่อยู่แล้วครับ
อืม เพื่อนเราอยากทำไหม
ไม่
เพื่อนเราอยากทำไหม
เพื่อนเราก็ต้องถามเพื่อนครับใช่
อืมแล้วก็ล่าสุดถือว่าจะมี fan meeting ที่โฮจิมินห์แล้วก็เพิ่งประกาศไปคือโอซาก้า
อ๋อใช่ครับก็ของ เอ่อเป็น fan day ทั้งสองอัน เลย
Fan Day ครับ Fan Day
ครับ ที่โฮจิมินห์แล้วก็ที่โอซาก้าครับ
ครับ
เราสองคนพร้อมเตรียมพร้อมยังไง
นานี่พร้อมมากครับ
ครับ
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับที่ประเทศนั้นๆไหม
ครับ เอ่อ
หรือบอกไม่ได้
จริงๆก็น่าจะมีสกาย <laughs> ในไปสบายไม่เพราะว่าพวกเราพวกเราเพิ่งเคยไปโอซาก้าครั้งแรกด้วยกันแล้วกันใช่เรียกว่าที่เราได้ไปเราก็เซอร์ไพรส์ตัวเราเองอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะเซอร์ไพรส์ที่ได้เจอพวกเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
ซิปอะไรกันอ่ะ
ไม่เราจะบอกว่าแบบแต่ละครั้งที่เราแบบว่ามี plan ที่จะไปต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยแล้วพวกเราอะเตรียมความพร้อมยังไงในการที่จะทำความรู้จักกับแฟนๆแต่ละประเทศ
อืมจริงๆจริงๆก็เราก็เหมือนเราไม่เราแค่รู้สึกว่าที่เราไปเขาก็แบบตั้งใจมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นพลังงานของพวกเราอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบเราไม่ได้แบบรู้สึกที่จะกดดันหรือว่ารู้สึกแบบเครียดอะไรเงี้ยเรารู้สึกไปด้วยความแบบ happy รู้สึกไปด้วยความแบบเหมือนเราไปรับพลังแล้วเราก็ไปมอบพลังให้เขาครับเลยเลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปทำความรู้จักอะไรเป็นพิเศษอะครับใช่แค่รู้สึกว่ารู้สึกว่านี่ก็คือนี่ก็คือพลังงานที่ดีของเราอะไรเงี้ยใช่
ประเด็นสุดท้ายล่าสุดเห็นแบบว่าไปจดสมุดอะไรสักอย่างกับพี่เตอะแบบเขียนชื่อพี่เตไว้ใน
ครับ อ๋อ พี่เตเขาชอบแกล้งอะครับ รู้สึกว่าหลายรอบแล้วอะ ก็เลยต้องแบบลงชื่อแล้ว อยู่ในแบล็คลิสต์แล้วครับ ใช่ ออกแนวดื้อมากครับตอนนี้
เป็นคนแรกหรือเปล่าที่นานิ
น่าจะเป็นคนแรกเลยครับ ณ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะมีตามมาเรื่อยๆ ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆ ใช่ ชอบโดนแกล้ง โอ้โฮ ก็เป็นเกียรติมากนะครับ แบบวันนี้ได้มีโอกาสได้เล่น เอ็ม วี เป็นตัวที่สองของในชีวิตแล้วกันครับ ก็ได้
เพิ่งสองเหรอ
ใช่ ใช่
บ้า
เพิ่งสองครับ
มีอะไรบ้างครับอันแรก
อ๋อ มีอัน อันหมายถึงว่าเป็นมาเป็นพระเอก เอ็ม วีไง
อ๋อเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้กับศิลปินคนอื่น
ใช่ใช่ก็อ่าเป็นเกียรติมากแล้วน้องๆในวงน้องๆเขาแบบเก่งมากอยากอยากให้ทุกคนได้ติดตามน้องๆวง FELIZZ นะครับก็เรียกว่าเป็นจะเป็นคลื่นใหม่มาแรงแล้วกันก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆแล้วก็ไปติดตามผลงานน้องเยอะๆเชื่อว่าในอนาคตน้องจะแบบเพิ่มพูนแน่นอนเก่งเก่งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยว
เพิ่มศักยภาพขึ้นมาเรื่อย
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวรอดูหนังนี้ใน เอ็ม วี ว่าจะมาเป็นประมาณไหนอะไรแล้วกันครับ
ๆครับ
ใช่
แผลที่หน้าเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ไอ้นี่ ไม่มีอะไรเลยครับมันนิดเดียวจริงๆมันแค่แผลนิดเดียวอะไรเงี้ยแค่นี้เองก็หายแล้วครับแป๊บเดียวก็หายแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว
โอเคเนาะแค่นี้แหละ
โอเคค่ะโอเคไหม
เจอกันทุกวันน่ะ
มันเพิ่งสัมเอง <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรละ
พี่บอกแล้วไงว่าต้องให้สกายช่วยถามนะ
อะไรนะครับ
อันนี้มีคำถามอ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เออเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมถามนานิให้
เอออินเสิร์ตตรงกลางก่อนเนาะเหมือนเราเพิ่งเจอกัน